Defeated Ultimate.
โดนโกงอีกแล้ว ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง เราขอแนะนำเพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV มีผู้ติดตามกว่า หนึ่งแสน คน ทั้งเพจมีเครดิตที่ดี ไม่มีโกง ปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV มีรหัสให้เลือกมากมาย สนใจเข้าไปดูในเพจได้นะครับ เริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาท มีแรงคอนถูกๆเยอะ สนใจซื้อ ไอ ดี ทักไปที่เพจได้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ที่ใต้คลิปนะครับ
I've got ice in my veins, fire in my soul.
โอเค สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนในช่อง One Day นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปให้เพื่อนด้วย ขอบคุณครับ เดี๋ยวนี้มารีวิวสกินของ Taara กันเนาะ สำหรับสกินนี้ก็เป็นสกินที่เข้ามาในร้านค้าพเนจรนะ เป็นสกินที่มีเอฟเฟกต์ด้วยนะ ถ้าใครอยากรู้ว่าเป็นยังไงก็เดี๋ยวคลิปนี้มาดูกันนะ สำหรับ รีวิวสกินครั้งนี้ของ Taara นะครับ แต่ว่าถ้าใครอยากรู้ว่าร้านค้าพเนจรวันนี้เป็นยังไงนะครับ เราก็ทำคลิปรีวิวในช่องแล้วเหมือนกัน ก็มันมีระยะเวลาแค่สองวันเองนะ ก็อย่าลืมไปเล่นกันล่ะ คุ้มมากๆเลย ร้อยคูปองก็ได้สกินแล้ว ก็ลองไปสุ่มหากันดูนะครับ เผื่อได้สกินของ Taara กันมา โอเคครับ ทั้งนั้นพร้อมแล้วไปดูรีวิวสกิน Taara กันเลย พร้อมแล้วไปเลย
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
โอเคครับ ก็เข้ามาในตัวเกมเนาะ มาดูสกินนี้ของ Taara กัน เราก็ไม่เล่น Taara มาสักพักแล้ว เดี๋ยวขอปรับให้เป็นไกลมากก่อน
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ก็ที่จริงสกินนี้ก็สวยมากเลยนะ เราก็ชอบเหมือนกัน เป็นหนึ่งในสกินที่เราชอบของ Taara มีรักนากาอาด้วยอะไรเงี้ย
Why did I forget to pack pants?
โอเค ครับก็ สำหรับสกินนี้ของ Taara เนาะ ก็เป็นสกินที่ได้มาจากร้านค้าภายในจอสุดคุ้มเนาะ ในหนึ่งร้อยคูปองก็การันตีที่ได้สกินหนึ่งสกินแล้ว ลองไปสุ่มหากันดูนะ เผื่อจะได้สกิน สกิน Taara สกินนี้เอฟเฟกต์ก็สวยมากๆเลย แต่เป็นเอฟเฟกต์มีเอฟเฟกต์สกิลนะ แต่มีเอฟเฟกต์ท่าวาร์ป อุ้ย ทอน อุ้ย คนกำลังพูดอยู่เลยนะ เออ เออ อุ้ย นี้ได้ไหมอ่ะ แหม โอ้ยอีกนึง อุ้ย อ้าว คิดว่าแวนจะเก็บได้ แม่ คุณแกรก ระวังไว้เถอะคุณแกรก <laughs> เรารับบทเป็น Taara เป็น support เนาะ ก็โอเคอยู่นะสำหรับ Taara เราก็รู้สึกว่าสนุกดีกับการเล่น Taara เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงสำหรับเกมนี้นะ เออ จริง Taara ค่อนข้างโหดเลยตัวค่อนข้างหนาเลยเนาะ
ฝากดูแลป้อมด้วย
ก็สามารถใช้เป็นแท้งก็ได้เนาะ support เราไม่รู้จะมีประโยชน์เท่าไหร่นะ แต่รู้สึกว่าเล่น support ก็สนุกดีกับตัว Taara นะ เอาละ ฮึบ เฮ้ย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  เอายังไงโอ้โห โอ้โหมีทั้งแก๊กมีทั้ง <laughs> มีทั้งแก๊กมีทั้งเตียวเซียนเลยน่ากลัวมากเลยเกมเนี้ย นั่นแย่แล้วโอ้โห เก็บปั่นไปก่อนเฮ้ยเจ็บหน่อยเก็บเตียวเซียนหน่อยเยี่ยม แวนทำดีอย่างน้อยก็เก็บเตียวเซียนได้
An enemy has been defeated.
รักเลย <laughs> มีคนแบกแล้วสบายแล้วเกมนี้
ถอย
เฮ้ยเราว่าแวนใช้ได้นะเกมนี้ โอเคโอเค เฮ้ยมีคนแบกแล้วเกมนี้น่าจะมีโอกาสชนะสูงไม่เหมือนเกมที่ผ่านๆมา พูด <laughs> แล้วก็เศร้าใจ โอเค ก็เดี๋ยวแวนไปไหนกลับแล้วเหรอเราอยู่ให้ก็ได้เราน่าจะเลือดยังพอเยอะอยู่อะน่าจะพอได้อยู่อุ้ยอุ้ยกลางกลางกลาง แหมลิง อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวตูเลนนิดเดียวโอ้ยตูเลน่ามี skill ถ้ามี ulti นะเมื่อกี้ลิงเสร็จแล้ว
skill ultimate
เฮ้ย
ยังไม่พร้อม
ไม่คิดว่าจะอยู่แถวนี้ <laughs> โอเคเดี๋ยวกลับเลนบนไปเลยแล้วกันเนาะ ได้ได้ ulti แล้วฮิวยับยับเลยครับคราวนี้ทาร่า ทาร่าจะโหดขึ้นเยอะเลยถ้ามี ulti นี่ฟาดสักหน่อยนี่ฟาดสักหน่อยนี่ โอ้โหอยากขึ้นไปบนจะจะจะไปทัน ไหมก่อนเฮ้ย
An enemy has been defeated.
เห็นว่าแวนเราเก่ง โทษโทษทีเพิ่งมานะ ทาร่าเราเก่งไม่ใช่ทาร่าแวนเราเก่งสบายละจริง โอเคเดี๋ยวตีนกต่อไปนี่โอเค ฮึบ ตีนกไปเรื่อยๆเออเอาเลยปั่น ปั่นยับยับ โอเคครับเดี๋ยว warp กลับบ้านดีไหมไม่ต้อง warp กลับหรอกตัวมันหนาได้เวลาฮีโร่ไหนดูดูซิจะได้ kill เยอะไหมจะรอดู คุณแบทแมนได้เวลาฮีโร่นี่ นี่
An enemy has been defeated.
เราอยาก ได้ skin อลิสมากเลยอะยังไม่อุ้ย skin อลิสยังไม่เข้าเลยแต่สติกเกอร์เข้าก่อนคืองงมาก
An ally has been defeated.
จี เอ็ม จะเอาอลิสไปแจกตอนไหนใครรู้บ้าง ไม่แจกหรอกมั้งเขาคงให้เราซื้ออะเราว่า เออแต่จะเข้ามาเมื่อไหร่อะเรารอนานมากตอนแรกคิดว่าจะเข้ามาพร้อมกับพวกคาเฟนี่กับแอนเนตนะกลายปรากฏว่าตอนนี้ก็ยังไม่เข้าเลยงงมาก เมื่อก่อนเล่นอลิสบ่อยนะแต่งงมากตอนนี้ยังไม่มา
สัญญาณเน็ต มีปัญหา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถอนถอนถอน เอ้ย โอ้ยขำเวลาข้างมัน ข้างมันเนาะเออ โอเค ลมฟื้นฟูอ่ะ อืมโอเค เออถอนไม่ดูทอนเลยเหรอ เออ เราเราฮิวอันติอันติ นิดเดียว คุกคุกอีกนิดเดียวโอ้ยนิดเดียวมันมี flicker โอ้ย อีกนิดเดียวเองอะเสียดายเสียดายแหมทอนอยากเข้ามาใช่ไหมเออเยี่ยม
An ally has been defeated.
ยาวแวนเก่งมีแวนดี มี carry ดีก็มีชัยไปกว่าครึ่งแล้วตอนนี้
An ally has been defeated.
เฮ้ย
Ultimate!
เฮ้ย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 ปัง
You have defeated an enemy!
อุ้ยสงสารเลยอ่ะ อุ้ยโดนดึงเลย ไม่น่าเลย แย่แล้ว โดนดึงตกใจ โอเคเดี๋ยวตีป้อมรัวๆเลยเนาะ ทุบทุบทุบ
Your team has destroyed a tower.
แหมทอน ไม่เข้าไปจัดการทีอ่าเข้าก็ได้ได้ เอาเอาไปทางไหนดี เอาไปเอาไอ้นั่นแทนเหรอคิดว่าจะเอาแวน
Onslaught!
โอ้ยแต่ก็จัดการได้อะเก่งจังนะแหมถ้าเมื่อกี้เป็นสตันนะ ไอ้นั่นไม่รอดแน่เลยทอนทอนไม่รอดแน่นอน ฮึบฮึบฮึบ recover recover เผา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 ก็ได้เกาะเผามาแล้ว จะได้เกาะเผาแล้ว ก็คือ ต้องซื้อรอเกาะเผา Taara จะต้องเก่งแน่ถ้ามีเกาะเผา ไม่รู้เขาแนะนำมา ไม่มีเซตอะไรทั้งนั้นมีแต่เขาแนะนำเฮ้ยเฮ้ยลิง ลิงแค้นแหละ เยี่ยมเฮ้ยได้
You have defeated an enemy!
เฉย เฮ้ยโดนโดนอะไรอ่ะ
Enemy ultimate!
โอ้ยโดนเตียวเซียนเหรอแต่เมื่อกี้เหมือนโดนป้อมตีนะ อ้าว
Executed.
ฮ่าไม่เลวไม่เลวอะไรล่ะตุเลน เราโดนนะเออรับบทเรียกว่าอะไรรับบทแทงที่ดี
An ally has been defeated.
ไงเราก็เป็นแบบตัวรับ damage เออ รับ damage จากป้อมตลกอ่ะ เออ ไปต่อฮึบ
Weapons are forged in blood.
เดี๋ยวเดี๋ยวออกเป็น
Bloodbath!
อันนี้ดีไหม ไว้มันมันเจอทางไอ้นี่เลยทางแกรกทางเตียวเซียเลยซึ่งมันค่อนข้างเป็นตัวที่แช่แข็งค่อนข้างบ่อยอ่ะ นั่นสินะ เป็นยังไงดีดูทุบไปก่อน เอ้ยโอ้ยเจ็บนะ อุ้ยอยากทุบจัง <laughs> อยากทุบจังแต่ skill ยังไม่พร้อม
Forget to pack pants.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแบท เอ้ยอย่าแกล้งเพื่อนเรานะ
Ally has been defeated.
เออเออเยี่ยมเออตูเลนทำดี
An enemy has been defeated.
ฮึบฮึบฮึบ มาดิมาดิเข้ามาเข้ามา <laughs> เดินมาดีดี โอ้ยไม่เป็นไรหรอกนะ
Pursue the enemy.
โอเอโอเอโดนแบทบ้างแต่ไม่ตายนี่ อ้าวมองหน้าทำไม อะไรก่อนว้าวโอ้ยอ่านเกินโทษที โอ้ยดีนะ แม่อยากจะเข้าไปเหลือเกิน
An enemy has been defeated.
แม่วูคอง อยู่ไหนจ๊ะโดนอีกแล้ววูคองอีกแล้ว
Double kill!
อ้าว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 
Dominating!
เนี่ยมันเกมมันจะยากเกมเกมนี้จะยากเพราะว่ามีเตียวเซียนกับแก๊กที่แบบมีสตันอ่ะโอ้โหแล้วก็แถมมีดึงอีก น่ากลัวมาก โหพี่แบทคิดว่าจะเข้าไป
Your tower has been destroyed.
โถโถพี่แบท ไอพี่แบทเก่งนะ เอ้ยพี่แบทเก่งนะพี่เล่นดีๆเก่งมาก มันสามารถคิวตัว damage ไม่คิวตัวเลือดน้อยๆได้พวก mage อะไรเงี้ย โอเค เเฮ้ยโดนปะไม่โดนใช่ไหม
Your team has destroyed a tower.
จะบอกว่า ไอ อุปกรณ์ที่มันใช้ล้างสถานะยังไม่ยังไม่ recover ไม่เสร็จ <laughs> เออเหนื่อยจัง เฮ้ย Taara ก็สนุกดีนะทุกคน เผื่อใครสนใจเราก็แนะนำเลย ก็ไปหา skin ได้ในร้านค้าพเนจรนะครับ หรือจะซื้อราคาเต็มก็ได้จำไม่ได้เท่าไหร่ห้าร้อยสิบปะน่าจะน่าจะ ใครรู้คอมเมนต์บอกกันได้นะ เฮ้ย ดูเชิงดูเชิงกัน เอ้ย ทุบทุบไปหนึ่งทุบ ไงไม่โดนหรอก <laughs> นี่ <laughs> เยาะเย้ยไปหนึ่ง ก็คือสักพักโดนแก๊กหนึ่งตายเลย แล้ววูคองอีกแล้ววูคองอีกแล้ววูคองอีกแล้ว เอ้ย double kill เฉยเลย งง double kill ได้ยังไง ที่จริงไม่มีอะไรเลยนะ คือมันมีเกาะไฟอ่ะ มันก็เลยผ่านไปเรื่อยๆอะเนาะ ก็เลยอยู่ใกล้ก็เลยโดนหมดอะเออ โอ้ย เหนื่อย Taara ตัวทีโทษที เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยพิมพ์ตอบ ขอไปล่างก่อน เออเออ แหมเดี๋ยวเซียน ฉันแค้นแกมากจริง เพราะแกคนเดียวเลย ฉันเลยโดนคิวโดยป้อม แต่ป้อมก็ยกให้แก
Ultimate.
แล้วฉันไปสามแล้วนะ ตี เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยพิมพ์ เดี๋ยวเดี๋ยวขอตีป้อมก่อน อะไรนะ ยานหลาย แบท
Your team has destroyed a tower.
ภาษาภาษาถิ่นใช่ไหมเราไม่รู้อะ เออ น่าจะเป็นแบบว่า เอ้ย ระวังแบทละมั้ง แบทมันค่อนข้างน่ากลัวจริงๆนะทุกคน คือโดนไปถ้าถ้าโดน skill ครบเซตของมันก็คือแบบ ตายแน่นอนนะ <laughs> จริงๆ โอ้ยเหนื่อยแล้ว เอาไงต่อดี เฮ้ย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 แบท แบทคิวได้ไหมเนี่ย เอ้ยนิดเดียวเอง โอ้ยแบทเอ้ยนิดเดียว
Enemy onslaught.
เฮ้ย มันกันได้อะตูแลนมัน อ๋อไม่ shutdown นี่นะคิดว่ากันได้
Nice assist.
อ้าวแย่แล้ว ฮัลโหลช่วยด้วย อย่างไม่ได้ได้คิวแล้ว สบายใจแล้ว โอเค ตายอย่างสงบ เฮ้ย รอด
Legendary.
รอดเฉย ตายอย่างสงบศพสีชมพู
Ultimate.
เยี่ยม อีนิดเดียว ปั่นเฮ้ยได้คิวด้วย เยี่ยม ฮู้ เฮ้ย ได้เฉย นี่มันไม่ใช่ไม่ใช่ support แล้ว นี่มันน่าจะอยู่ในตำแหน่งของ fighter แล้วปะ เฮ้ย โคตรเก่ง เย้เก็บหมดด้วย แหมอยากจะเข้าไปทุบเดียวเซียนเหลือเกิน แม่นางเดียวเซียน น่าทุบเหลือเกิน
ฉันขอบัฟนะ ขอบคุณ
เฮ้ยทำไมแก๊กตัวอักษรเป็นสีเขียว เอ้ยทำยังไงทำได้ด้วยเหรอเพิ่งรู้ เราเจอกันได้อีกสักวันได้แล้วเราไม่ได้เราหลุดอ่านแชทแน่เลยมันเกิดอะไรขึ้น หรือว่ามันเป็นแบบคำคม เยี่ยมอุ้ยโคตรโหดอะเราเป็นแวนสายเวทแน่เลยอะโหดขนาดนั้น
Team has destroyed
โหดมาก แล้วเดียวไป เออเออลืมพิมพ์ตอบเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Has been defeated.
เดี๋ยวขอจังหวะก่อนนะจังหวะก่อนเออ โหด
Ultimate.
นะโอเค เราจะได้จังหวะตอบ อุ๊ย อุ๊ย เกือบแล้ว
Shut down.
ชัตดาวไปแล้วเหรอเฮ้ยแกทำงี้กับแวนของเราได้ยังไงอ้าวไม่เป็นไรเออวิญญาณดีดีไม่อย่าคิดมากอย่าคิดมากเล่นหมดทั่วไป อ่านแชทเพลินโทษทีนะเมื่อกี้อ่านแชทเพลินลืมกันให้เลยลืมกันแวนให้ ลืมดูแวนด้วยประเด็นมาขายขำ เจอวินมอไซค์ วินวอล์กเจอวินมอไซค์ฮะ อะไร นะ อะไรนะงง ใครรู้คอมเมนต์บอกกันได้นะอุ้ยนั่นไง double kill แม่เตียวเซียน ถ้าเรามีคอนทุบสักครั้งนะนางได้ไปแน่ เสียดายจัง มามามา
An ally has been
เฮ้ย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 สักหน่อยสักหน่อย เฮ้ยนิดเดียวเอง เอออี แม่อยากเก็บฟลอเรนติโนจังเลย เฮ้ย มันเก่งขนาดนี้เลยทุกคน <laughs> ก็คือเลือดแบบจะหมดจะหมดก็คือพอใช้ ulti ก็คือเลือดกลับมาเกือบเต็มอะอะไรเงี้ยโคตรโหดเลยอะ ใครบอกทาร่าไม่โหดทาร่าโคตรโหดแล้วว่าโคตรโหดเลยเนี่ยเกมนี้โหดจริง โหดมาก โหนี่มันแบบ boss map แล้วเลยเนี่ยใครคิวได้นี่เก่งแล้วไม่ต้องลุมอะทาร่าคือต้องลุมจริงๆไม่งั้นไม่ไหว ตัวหนามาก <laughs> โลม <laughs> ดูเลนเป็นโลมขำ
An ally has been defeated.
เอออ้าวอ้าววูคองเริ่มกลับมาแล้วนะ
An enemy has been defeated.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกจะแกล้งตูเลนเราเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวเข้าไปจะเอ๋หน่อยเฮ้ยสองเลยเหรอไม่ไหวไม่ไหวเออเออตูเลนช่วยหน่อย โอ้ยโอ้ยพอละ เฮ้ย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 วูคองแล้วเหรอเยี่ยม วูคอง ลิงแคนแหละ <laughs> ใช่ปะรู้สึกเหมือนดูแคนแคนปะ เออ ตลกอ่ะเออทาร่าเก่งจริงอ่ะ เจ๋งโคตรทุกคน skin ก็สวยอย่าลืมไปหากันนะแล้ว skin Taara ค่อนข้างเยอะเลยอ่ะอยากให้ทาร่ามี skin แล้ว ultimate กับ เอส ซี บ้างจัง ยังไม่มียังไม่เห็นอุ้ย อุ้ย แม่น่าเข้าไปทุบแล้วกันนี่ถ้าเมื่อกี้ไม่มีเพื่อนมาสามคนนะแม่เดี๋ยวไปทุบฟอร์เรนแทนก็ได้อื้อ เยี่ยม อ่าตูเลนเก่งอ่ะเฮ้ยไม่ธรรมดานะเนี่ย เพิ่มวิ่งวิ่งวิ่งไหนโอ้ยไปไม่ถึง <laughs> ขาสั้นกระโดดไม่ถึง โอเคเรียบร้อย ไม่ได้หนึ่งแต่มาสี่ <laughs> มา support ตูเลนเป็น support ไปตั้งแต่เมื่อไหร่ แหมขอทุบลิงหน่อยเถอะ ขอทุบลิงหน่อยขอทุบลิงหน่อย อยู่ไหนปั่นสักนิดปั่นสักหน่อยอีกนิดเดียว เยี่ยมโอเคตายเพราะเตียวเซียนอีกแล้วเตียวเซียนอีกแล้ว ทำไมเราตายเพราะเตียวเซียนบ่อยจังเลย ถ้า <laughs> ไม่มีเตียวเซียนนะเราจะเดินวิ่งไปทุบต่อเลยอะจริงๆ โอ้ยเหตุระวัง ระวังตัว แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยตบมุกกันนะว่าตูหมายเราหมายถึงตูเลนนะ <laughs> ดีไหมมันจะพิมพ์ตอบกลับมาไหมอ่ะ พอเถอะเจ <laughs> เป็นเจไปแล้วเหรอ อะไรก่อน ใจเย็นนะเธอ หมายถึงตูเลนเออเดี๋ยวพิมพ์ไปก่อนเดี๋ยวพิมพ์บอกก่อนหมายถึงตูเลน <laughs> แบทคนเดียวก็ ก็หมออะไรเนี่ย หลอนหมายถึงตูเลน <laughs> ตลกอะไรอะ ก็อ่าก็ไม่ไม่หมดแล้วแล้วกันเนาะ <laughs> แค่แบทก็ไม่หมดแล้วตลกอ่ะ <laughs> โอ้ยไปไปไปต่อวิ่งวิ่งวิ่ง โห จะทันไหมเนี่ย ตายแล้ว อยากรีบจบอะกลัวโดนพลิกเหมือนกันนะ
An ally has been defeated.
ตายแล้วเกมนี้มามามาไป อี
An enemy has been defeated.
เฮ้ย แวนนี่มันคู่แข่งอ่ะ แบทวินเออไม่เป็นไรเขาเขาบอกเขามาขายขำนี่
Double kill.
ในที่สุด แวนเกิดเอ้ยไม่ใช่ดูเลนเกิดใช่ไหม เก่งแล้ว นะครับ
My weapons are forged in blood.
ทาร่าเตรียมทุบเตรียมทุบจริงๆนี่ให้ดอกให้ความรักไปหนึ่งนี่เนี่ยฟาดฟาดฟาดเออเออ มา เฮ้ยมาตูเลนเริ่มมา เฮ้ย อยากรีบจบจังเลย ตูเลนโหดจัง <laughs> โหดจริง เราตีป้อมยาวๆเลยได้ไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ไหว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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ถอย
โอ้ยเหนื่อยโคตร ปั่นปั่นปั่นเอาเอามาเอามา โอ้ย
And hammer on.
อยากรีบทุบป้อมจังเลยอยากทุบป้อมบอย อยากทุบป้อมเอาป้อมมาให้ทุบหน่อย อยากทุบป้อมหนักๆเลย แรงๆด้วย ไม่ได้อะทุบไม่ถึง
Hit the nail on the head.
ตีป้อมทีแทนได้ไหมเนี่ยโอ้อยากโอ้ยอยากทุบแต่ตรงกลางน่ากลัวจังเลย คนเข้าไปช่วยไหม หรือช่างก่อน เศร้า รีบจบเถอะ รีบจบเถอะจริงๆฝั่งนั้นเริ่มเกิดละเริ่มเริ่มไปละทีมเริ่มแย่ละ โอเคเอายังไงดีอะเดี๋ยวเรารันดันล่างไปเรื่อยแล้วกัน โอ้ยจะถึงป้อมไหมเนี่ยหรือมันจะมาขัดขวางก่อน โอ้ยเหนื่อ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 ย เชดแม่แวน โอเค เอาออกเป็นไอ้นี่แล้วกันเผื่อจะตีแหลกเร็วขึ้น โอเคอ้าวไม่ได้ตีซะหน่อย แต่เป็นคีปตีหมดโอ้โห เอามาดิเข้ามา เข้ามา Come on baby โอ้โหมามาเพียบเลยไม่ไหวละ
Your team has destroyed a tower.
แม่อยากจะเข้าไปทุบเหลือเกิน ใจมันบอกอยากเข้าไปทุบอยากเข้าไปทุบ แม่ โอ้ยเลือดอัพไวมาก Taara คือเลือดอัพเร็วมากเร็วจริงๆ โคตรถึกอะ Taara ตอนนี้โอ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 ้ ไม่ถึง ไม่ถึง เอาไม่ถึง อ่อย อย่าแกล้งตูเลนเรานะ โอ้ยนิดเดียวเองเสียดายจัง ทุบป้อมกันเถอะโอ้โห มาแล้วโอ้โหไม่ไหวไม่ไหว โอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฟอร์เรนโอ้โหไม่ไหวละเฮ้ยฟอร์เรนคิว โอ้เอออย่างน้อยก็มากกว่าเตียวเซียน เงี้ย
Enemy ultimate.
เออ
An enemy has been defeated.
โอ้โห แบทเข้าไปแล้วอีกหนึ่งแย่แล้วเกมนี้เฮ้ย
An ally has been defeated.
เหมือนจะโดนพลิกว่า โดนพลิกแน่เลย เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ซื้อไม่คือไม่เอาแล้วอันนี้เดี๋ยวเอาออกอันนี้แทน โอ้ยออกนี่ออกนี่เหมือนเดิมแหละหรือเซตที่เขาจัดมาก็คือดีแล้วล่ะ <laughs> พอจะพลิกก็คือพอพอจะพลิกนิดนึงก็คือเละเลย ตายแล้วจะไหวปะวะเนี่ยไม่น่าไหวแน่เลย แวนคือความหวังของหมู่บ้าน แวนกลับบ้าน อ้าวตูเลน ตูเลน ตูเลน ตูเลนนายกลับเถอะโอ้โหไม่ไหวหรอก แย่จริงอันนั้นไม่ไหว เฮ้ยโอเคมา รีบจบรีบจบรีบจบทุกคนรีบจบโอ้โหไปแล้วทุเรน แย่แล้วแย่แล้ว เดี๋ยวไปอยู่กับแวนรอก่อน เฮ้ยเหนื่อย แม่เหนื่อยจริงๆเลย ไม่ไหวแล้วเฮ้ยเราเหมือนเห็นอยู่แถวนี้นี่ไงแม่
รวมตัวเตรียมบวก
โอ้ย โธ่โอ้ย โอ้ยดึงตายเกิดอะ
Enemy onslaught.
โอ้ยไม่ไหวแล้วพอ เอ้าแบท แกเข้าผิดจังหวะเว้ย แกเข้าผิดจังหวะ เอาห้าวไปแล้วเฮ้ยเดียวเซียนเก่งไปแล้วเฮ้ย
Enemy bloodbath.
อยากจบละอยากจบเหมือนกัน อยากจบเหมือนกันอ้าวแย่แล้วโดนดึงนะ
You have been defeated.
แย่แล้วโอ้ย เอ้ยโดนพลิกอะ โดนพลิกจบแล้วจบสิ้นแล้วเกมนี้เออ
Dominating.
เรารวมเรารวมโหจะจะทันไหมเนี่ยประเด็นกว่าจะเรารวมกันเถอะ เรารวมจบ กันเถอะโอ้
Your tower has been destroyed.
โห โหฮัตตูเรนไม่น่าไหวอันเนี้ย โอ้โหโคตรโหดโอ้โห เร็วนะ
Your tower has been destroyed.
เอ้ยอีกตั้งยี่สิบเจ็ดวิลาแล้วจะทันวะเนี่ย เออตูเรนกันไปก่อนนะอย่าเพิ่งยอมแพ้สิด้วยสักอุ้ยตูเรน โอเคโอ้ยโชคดีตูเรนมี
An enemy has been defeated.
อมตะ โอเคอย่างน้อย เฮ้ยมีแวน
An enemy has been defeated.
ค่อยอุ่นใจหน่อยสำหรับเกมนี้ถ้าไม่มีแวนคงแย่ รวมรวมรวม
Double kill.
เรารวมห้าสี่ สาม สองหนึ่งโอเคไปแล้ว
Your tower has been destroyed.
วิ่ง
My weapons are forged in blood.
แวนสายเวทก็โหดกันนะ มากลางจบเถอะ มากลางจบมากลางมากลาง บอกให้มากลาง <laughs> มากลางเออมากลางเอ้าฟอร์เรนเอ๋ย <laughs> ไม่แต่ทีมเราไม่มีนี่เลยไม่มีป่าเลยปะรู้สึก เพราะว่าตอนรู้สึกตอนเลือกก็คือแบบ เยี่ยมโอเคเก็บได้ทีละหนึ่งแล้ว
Enemy has been defeated.
ตายไปสี่แล้วเก็บเลย เอากลางจบเลยจบเลยนะจบเลยทุกคนต้องจบต้องจบเราตีป้อมเองเอาเลยไปลุยเตียวเซียนเอาเลย เอาเลยเดี๋ยวจบเดี๋ยวจบจบจบ จบ เยี่ยม <laughs> คิดว่าจะแพ้ซะแล้ว <laughs> ชนะเย้ อุ้ยเกือบแพ้เมื่อกี้ วุดวิดมากโอ้ยได้ legend ให้แวนเลยอ้าวได้เฉย คิดว่าแวนจะได้ เอ็ม วี พี ซะอีกแวนก็เก่งนะทีมเราเมื่อกี้ โอ้ยเดี๋ยวไปดูสกอร์กันแล้วกันนะสำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่สนุกมากเลยก็ใครสนใจ skin นี้ของ Taara ก็ในร้านค้าพเนจรนะหรือจะซื้อราคาเต็มก็ได้อันนี้แล้วแต่กันเลยนะครับ <laughs> แต่เป็น skin ที่สวยนะสวยจริงๆเป็นแบบใบเมเปิลเนาะเดี๋ยวมาดูพวกสกอร์เนาะ สิบเอ็ดจุดเก้า แวน เก้าจุดเก้า เนาะ kill ไปสิบเอ็ด assist สิบเอ็ดแต่ตายไปสี่ก็คือมีเตียวเซียนกับฟอร์เรนนะที่ kill เราอ่ะอันนี้ของก็ออกตามที่เขาแนะนำเลยนะ ก็เดี๋ยวไปดูพวกรายละเอียดต่างๆกันต่อนะ เดี๋ยวขอกดก่อนนะ <laughs> กดไม่ไปแค่เครื่องวันนี้ตลอดเลยโอเคมาแล้ว โอเคครับก็สำหรับรายละเอียดในอันนี้เนาะข้างความเสียหายไป สิบเจ็ดจุดเก้า เนาะแล้วแวนกับตูเรนสร้างความเสียหายเยอะมากแต่เราน่าจะเป็นฝ่ายรับความเสียหายมากกว่าเนาะ สามสิบห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ เลย ก็ค่อนข้างดีเลย เข้า teamfight ยี่สิบสอง ครั้งก็เป็น ห้าสิบเอ็ด โอ้เกิน ห้าสิบ ก็คือว่าเข้าบ่อยอยู่นะสำหรับเกมนี้ ก็เป็นเกมที่สนุกมากเลยนะ ใครสนใจสกิน Taara อย่างที่บอกไว้ในร้านค้าพเนจรนะครับ หรือซื้อราคาเต็มก็ได้ โอเคครับ ก็ฝากสปอนเซอร์ของเราด้วยนะ เพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปแบบเพื่อนๆด้วย ขอบคุณครับ อ๋อใช่ แล้วเราเพิ่งเห็นว่าของ ของแก๊กยังเป็นอักษรสีเขียวทำยังไง ใครคอมเมนต์ ใครรู้คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ โอเคครับ สุดท้ายนี้เล่นเกมเสร็จอย่าลืมนอนนะครับ ฝันดีนะ บาย